สวัสดีครับผม
ไม่ได้แต่มันรู้สึกแปลก
อันนี้มาโบอันนี้มาสร้างแคนนะคะ
ๆคือ
สร้างแคนแคนเลยนะ
ใช่คือแบบคิดว่า
โอ้โห
ก็มาเจอกันไม่ได้หรอ
มาสร้างแคนนะครับ แคน
เออ
รายละเอียดแคนนี่นะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย เน็ตบัง
แบบโอ๊ย ทำอะไร
นี่นะ
ที่มันเป็นคนที่แบบเออ
คำขวัญกับประกาศอ่านเลยนะคะ ให้เวลาอ่านสิบวิ
น่ารักเลย
หนึ่ง สอง สาม สี่
จากเครื่อง
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ครบเวลาสิบวิแล้ว แล้วนี่ก็หมุนติ้วติ้วจังเลย แล้วก็มาดูรายละเอียดแค่
เต็มปีเอาจริง
โอ้ยมันเยอะขนาดนี้คนอะไรวะเนี่ย
คนที่เขาไม่อินก็คือ แต่เรา
อ่ะอ่ะหมุนติ้วติ้วไป โอ้โหหมุนติ้วติ้วมาหยุดกินเวลาไปตั้งนานแล้วเนี่ย เจริญพอเราหมุนติ้วติ้ว โอ้ย มีคนแค่สามคนนะครับ ถ้าอยากจะเพิ่มก็ต้อง ก็ต้องเงินนะครับ เงินไม่มีตังค์ไม่มีตังค์จะเพิ่มคนไง
หาเพื่อน หาเพื่อน
แล้วก็นี่นะ
ฉันไม่ได้มาหาอะไรแบบนั้น
เออเออ
ไปหา
แคนสร้างใหม่ครับ ก็คือบันทึกแคนเรียบร้อย นี่นะครับ อ่านให้เวลาอ่านยี่สิบ วินาทีเลยละกันเดี๋ยวพอ อ่ะ เดี๋ยวผมนับเลยนะ อ่านเลยครับ มันจะอ่านก็เสร็จแล้วแหละ โอเค ถ้างั้นก็ เดี๋ยวให้มาดูคนในแคนละกันนะคะ ทีนี้ใครเข้ามาคนที่สี่ผมให้เป็นที่ปรึกษา หรือจะเอาตั้งต้อง
งงกับ
แต่งตั้งให้เป็นผู้รักษาแคนก็ได้นะ
มันดึง
แต่
มันดึงตัวเองมาเล่นสามมันเล่นอยู่ประมาณสาม
ผมเลยคะแนน คนที่สี่ได้เป็นผู้รักษาแคนนะคะ
มันเล่นแล้วเนี่ยมันมาคุยคนเดียวกับตัวเองใน
ถ้า คนที่สิบ
ในแชทกลุ่มเว้ยมันมา เอาสาม
เฮ้ยเอาแค่ห้าคนดีกว่า รีบเข้านะคะ เดี๋ยวจะได้ไกลคน รีบๆเข้ากันนะครับ
ประมาณคือแบบ เออมันก็ปกติของเธอเนาะ
ขอบคุณครับ วันนี้ต้องขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับ
เยอะนะ